เอาล่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบลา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 นาน่าลิงกอรีลาซินอันซี
อาจารย์ครับ ผมขอไปเข้าห้องน้ำนะครับ อ้าว เพื่อน นายเห็นเงินของเราไหม ไม่เห็นนะเพื่อน อาจารย์พอจะเห็นเงินผมไหมครับ มีใครเห็นเงินเพื่อนไหม หนูเห็นค่ะ นี่ไง นี่ไง วันนี้ก็พอแค่นี้นะ ขอบคุณครับ เธออยู่ก่อน เธอเอาเงินเพื่อนไปใช่ไหม ผมไม่รู้นะครับอาจารย์ ดูนี่ นี่ใคร ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีก ผมขอโทษครับ เราไม่น่าขโมยเงินเพื่อนเลย เฮ้ยเพื่อน เราขอโทษนะ ที่เก็บเงินนายแล้วไม่บอก เราเอามาคืน ไม่เป็นไรขอบใจ